สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นไก่ทอดนะคะ ทานกับเส้นอุด้งหรือข้าวร้อนๆก็ได้นะคะ สูตรเดี๋ยวเมย์จะแปะไว้ให้ที่คำบรรยายใต้คลิปเลยนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปเตรียมหั่นผักกันก่อนค่ะ หั่นผักแล้วก็หมู หั่นทุกอย่างเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวัตถุดิบหลักกันเลยค่ะ ที่เราต้องใช้นะ มีหอมหัวใหญ่นะคะ แครอทค่ะ มันฝรั่งนะคะ แล้วก็หมูนะคะ เมย์ใช้เป็นส่วนสันนอกเนาะ อ่า ทุกอย่างหั่นเป็นลูกเต๋าหมดเลยนะคะ มันฝรั่งเนี่ยเมย์จะแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเราหั่นแล้วเราวางทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะดำ เพราะฉะนั้นก็แช่น้ำไว้ไม่ให้เขาดำนะคะ โอเค อันนี้คือเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไป ตั้งกระทะกันเลยค่ะ ใช้กระทะหรือเป็นหม้อก็ได้นะคะ ที่มันจะใหญ่ๆหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนสักหน่อยนึงแล้วเนาะ เมย์ก็จะผัดในส่วนของผัก ซึ่งก็คือหอมหัวใหญ่ แครอท นะคะ เราจะผัดสองอย่างนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งก็ เมย์ก็ เอาออกจากน้ำนะ เพื่อนๆจะแบบว่าเอาออกจากน้ำให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน แล้วค่อยเอามาใส่กระทะ ก็ได้นะ อืม แล้วก็ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดเข้าไปเรื่อยๆจนเขาเริ่มสุกนะ พอเขาเริ่มสุกแล้วก็ เราก็จะมาใส่ในส่วนของหมูนะคะ คือหมูเนี่ยเมย์จะไม่ได้ผัดจนสุกนะ เมย์จะผัดเหมือนกับประมาณว่า แค่ให้ เปลือกรอบนอกเขาเริ่มเป็นสีขาวๆอ่ะ สุกประมาณสักประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกในระดับหนึ่งแล้วเนาะ สังเกตได้ว่าเขาสุกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วล่ะ ก็ เนื้อรอบนอกนะคะ ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีขาวๆแล้วล่ะ แล้วก็แต่ด้านในจะยังไม่ได้สุกไปถึงข้างในนะคะ เหตุผลที่เราผัด ผักและหมูก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อของเขาเละตอนที่เรานำไปต้มนะคะ เพราะว่าเราจะตุ๋นในระดับหนึ่ง ก็คือจะต้มนานในระดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องผัดในส่วนของหมูแล้วก็ผักก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่เละนะคะ เขาจะได้แบบว่ายังคงมีรูปทรงที่สวยงามอยู่นะคะ โอเค คือสมมุติว่าถ้าข้ามขั้นตอนการผัดเราไม่ได้ผัดแต่ว่าเรานำไปต้มเลยเนี่ยนะคะ เนื้อมันอาจจะละลายได้ แล้วก็พอตอนที่เราทำเสร็จแล้วมันอาจจะแบบว่าเหลือก้อนกระจิ้วเดียวเนี่ยอาจจะเหลือก้อนเล็กลงได้นะคะ อันนี้เพื่อให้เขายังคงมีขนาดหรือก้อนที่ใหญ่อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของอ่า ตรงนี้เรียกว่าอะไรเลย น้ำซุปนะคะ ซึ่งเมย์จะใช้เป็นผงดาชินะคะ ผสมน้ำเปล่า ผงดาชิไม่หาซื้อได้ตามแมคโครและฟู้ดแลนด์นะ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีผงดาชิสามารถใช้เป็นคนอก้อนแทนก็ได้นะคะ ก็คือเป็นน้ำซุปจะเป็นน้ำซุปไก่หรือน้ำซุปหมูก็ได้แทนนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีผงดาชินะ โอเค แต่สมมุติถ้าไม่มีคนอก้อนไม่มีน้ำซุปอะไรเลยเนี่ย ก็ใช้เป็นน้ำเปล่าเลยก็ได้นะคะ โอเค ก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็เปลี่ยนจากไฟแรงตอนแรกที่เราผัดผักเนาะ เป็นไฟอ่อน แล้วเราก็จะค่อยๆต้มเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของผลไม้นะคะ เมย์ใช้เป็นแอปเปิลนะคะ ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วเนาะ ครึ่งลูกนะคะ แล้วก็อ่าอันนี้คือกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมสุกหนึ่งลูก ถ้าหากว่ากล้วยหอมของเราลูกเล็กมากๆก็ใส่สักสองลูกก็ได้นะคะ ปั่น ให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในแกงกะหรี่ของเราจ้า ซึ่งสมมติถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ อ่าผลไม้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นมันฝรั่งอะค่ะ เอาไปมันฝรั่งที่สุกแล้วอะเอาไปปั่น แล้วก็เอามาใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปของเรานะ เพิ่มความหวาน เพิ่มความข้นให้กับน้ำซุปของเรานะคะ แต่ตรงนี้เราต้องระวังนิดนึงสำหรับแอปเปิลนะคะ ถ้าแอปเปิลของเรามีรสออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ เรานำมาใส่จะทำให้แกงกะหรี่ของเรามีรสเปรี้ยวๆนิดนึงได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เลือกแอปเปิลที่มีรสชาติหวานนะคะ เราก็จะใช้ในส่วนของผลไม้เนี่ยแทนน้ำตาลไปเลยจ้ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล แค่นี้ก็คือหวานจ่อยแล้วนะคะ โอเค แล้วเราก็คอยคนเขาเรื่อยๆนะ เพราะว่าพอน้ำซุปเขาพอน้ำซุปมีความข้นใช่ไหม มันอาจจะนอนก้นได้ โอเคนะคะ เครื่องแกงกะหรี่เนี่ยเมย์ซื้อมาจาก ฟู้ดแลนด์ ถ้าแมคโครเนี่ยก็จะมีแต่จะเป็นกล่องใหญ่นะคะ ถ้าเป็นแบบกล่องใหญ่แล้วก็ใช้ครึ่งกล่อง อันนี้มันเป็นกล่องเล็กเมย์ก็ใช้แบบ ทั้งกล่องเลยนะคะ หักๆเป็นก้อนๆ แล้วก็นำไป ใส่ แกงกะหรี่เลย เมย์ใช้เป็นตัวเผ็ดแบบเบอร์สามนะ เผ็ดกลางๆนะคะ ความระดับความเผ็ดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คนๆให้เขาละลายนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะเริ่มปรุงรสกันแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ใช้เป็นช็อกโกแลตขมๆเข้มๆนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ถ้าใช้ช็อกโกแลตธรรมดาเนี่ยมันอาจจะทำให้แกงของเราหวานได้นะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ หรือใส่เป็นผงกาแฟแทนก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เลือกเอาใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ใส่เป็นช็อกโกแลตหรือกาแฟก็ได้ แล้วก็ผงกะหรี่นะคะ ผงกะหรี่เนี่ยเมย์ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะ คือจริงๆแล้วใส่ตาม ชอบได้ชอบแบบ กลิ่นแกงกะหรี่แบบ ขึ้นจมูกจัดๆเนี่ยใส่ไปหลายๆช้อนเลยก็ได้นะ ถ้าชอบเครื่องแกงแรงๆ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็โชยุนะคะ คืออันเนี้ยเราจะไม่ได้มีแบบสูตรที่ตายตัวนะ เราก็จะปรุงแล้วก็ลองชิมชิมเอา ส่วนพริกนะ เมย์ใช้เป็นพริกเกาหลี พริกป่นเกาหลีนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพริกป่นเกาหลีใช้เป็นผงปาปริก้าหรือพริกป่นของไทยเราแทนก็ได้นะคะ โอเค ก็ถ้าใช้เป็นพริกป่นเกาหลีเนี่ยมันก็จะไม่ได้เผ็ดมากหรอกจ้ะนะ อันนี้เมย์ปรุงรสด้วยโชยุด้วยนะ จริงๆถ้าบ้านไหนไม่มีโชยุ ก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องใส่ ใส่แค่เกลือก็ได้นะคะ โอเค เมย์อ่ะก็จะตุ๋นแบบประมาณว่าข้นๆเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบข้นๆเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ แล้วก็เมย์จะมานำมาตักใส่ถุงนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ คือเหมือนกับจะแบ่งเอาไว้กินเป็นรอบๆอะค่ะ เพราะว่าอันนี้คือทำไว้กินเองเนาะ ก็ แบ่งเป็นเซตแบบสำหรับกินในแต่ละครั้งเนี้ยค่ะ เมย์จะใส่อยู่ประมาณถุงละยี่สองร้อยกรัม สองร้อยห้าสิบกรัมประมาณนี้ แล้วเมย์ก็จะเขียนชื่อเขียนวันที่เอาไว้นะคะ ก็เมย์จะใส่ช่องฟิตเอาไว้นะ แล้วก็จะมีเอาไว้เป็นช่อง ถ้ามีมีถุงนึงเมย์กะว่าจะเอาไว้กินพรุ่งนี้ก็เอาใส่ช่องธรรมดานะคะ แล้วก็ที่เหลือเมย์ก็จะเอาไปใส่ช่องแช่แข็งเลยจ้า ก็สามารถเก็บเอาไว้รับประทานได้เป็นเดือนๆเลยนะ อ่า แต่ถุงถุงแกงถุงนี้คือเมย์กะว่าจะเอาไว้กินพรุ่งนี้ก็เลยเอาไว้ช่องข้างล่างนะคะ ส่วนที่เหลือเมย์ก็เอาไปอัดตู้แข็งเอาไว้เลยจ้ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทอดไก่นะคะ เอาไว้ทานกับแกงกะหรี่ของเรานะคะ ไก่นี่มันเป็นอกไก่ ซึ่งบ้านเมย์จะหมักอกไก่ติดตู้เย็นเอาไว้อยู่แล้วเนาะ อกหมักด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันงานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ได้มีไก่หมักก็ใช้เป็นไก่ธรรมดาไม่ต้องหมักก็ได้เนาะ อันนี้พอดีว่าบ้านเมย์หมักติดตู้เย็นเอาไว้แล้วก็เลยไม่ได้หมักให้ดูนะคะ ก็นำไก่นะคะ มาชุบแป้งแล้วก็เกล็ดขนมปังแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็นำไปทอดให้เหลืองกรอบนะคะ ระหว่างรอทอดไก่ เมย์ก็ตั้งน้ำร้อนไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะต้มเส้นอุด้งนะคะ ก็พอเราทอดไก่เสร็จ เมย์ก็จะอุ่นแกงกะหรี่นะคะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ ทำการละลายแล้วก็อุ่นด้วยไฟปานกลางไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็ อุด้งนี้เมย์ใช้เป็นอุด้งแบบแห้งนะคะ ซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ แมคโครก็มีนะคะ อ่า แล้วก็ เมย์ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม อือฮึกินสองคนกับน้องฟ้านะคะ จานนี้ ก็พอหลังจากที่เราต้มเส้นอุด้งเสร็จก็นำมาใส่จานเลยจ้ะ เส้นอุด้งมันจะต้มอยู่ประมาณ เก้านาที เหมือนเหมือนต้มเส้นสปาเกตตี้เลย แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีเส้นอุด้งสามารถทานกับข้าวสวย ได้นะ ข้าวเปล่า หุงสุกใหม่ๆ ร้อนๆ ก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจัดจานเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ อืม อืม นม อืม อร่อย อืม แต่เผ็ดหน่อย อืม อร่อย อืม